สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รถยนต์ ฟอร์ดเรนเจอร์ เครื่อง 2.2 เกียร์ธรรมดากันนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะมีน้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ผมใช้เป็นของศูนย์นะครับ ซื้อมาจากศูนย์นะครับ กระปุกละ 750 บาทนะครับ 3 กระปุกนะครับ กระปุกละ 1 ลิตรนะครับ แล้วก็มีภาชนะรองถ่ายน้ำมันนะครับ แล้วก็มีกรวย แล้วก็มีสายยางนะครับสำหรับเติมน้ำมันนะครับ ขนาด diameter ตัวนอกไม่เกิน 15 มิลนะครับ แล้วก็มีประแจเบอร์ 10 นะครับ ประแจ L นะครับ ไปถ่ายกันเลยครับ ครับเรามาถ่ายน้ำมันเกียร์กันครับ ข้างล่างนะครับก็จะที่แท่นเกียร์นะก็จะมีด้านข้างนะครับ เป็นรูเติมนะครับ ตัวข้างล่างเป็นรูถ่ายนะครับอันนี้ประแจขออภัยนะครับ เบื้องต้นแจ้งไปเป็นเบอร์ 10 นะครับ อันนี้เป็นประแจ L เบอร์ 8 นะครับ ถ้าใส่กับลูกบล็อกจะเป็นเบอร์ 8 นะครับ ตัวนี้มันประแจผมสั้นครับ ก็เลยเอาตัวบล็อกเบอร์ 8 มาต่อนะครับ ดามบล็อกเบอร์ 8 มาต่อนะครับ ลองขันดูตัวที่เป็นรูเติมดูก่อนนะครับ ว่ามันออกหรือเปล่านะครับ ครับมาดูสภาพน้ำมันเกียร์นะครับ อันนี้คือรถปี 2012 นะครับ ตั้งแต่ออกรถมา อันนี้ตอนนี้ก็รถ 12 ปีแล้วครับ มาดูว่าน้ำมันเกียร์จะเป็นยังไงครับ ยังไม่เคยถ่ายเลยนะครับ <laughs> ยังไม่เคยถ่ายเลยนะครับ มาดูสีน้ำมันครับ รถ 12 ปี เพิ่งเคยถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ แต่สีก็ยังไม่ถึงกับดำมากนะครับ ยังออกแดงๆนะครับ รถไม่ค่อยได้ใช้งานครับ อันนี้ 12 ปีนะครับ เพิ่งถ่ายนะครับ 12 ปีเพิ่งเคยถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ ไม่ควรทำนะครับ ไม่ควรทำควรถ่ายตาม รอบหรือว่าตามที่เขากำหนดนะครับ ถ้าเอาตามเลขไมล์เขาก็กำหนดมาเยอะครับ แต่ว่ารถมันใช้งานไม่ถึงครับ ใช้ไปอีก10 ปีก็น่าจะยังไม่ถึงครับ <laughs> น่าจะยังไม่ถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าในคู่มือเขาให้ถ่ายตอนกี่กิโลนะครับ น้ำมันเกียร์ก็ไหลไปจนหมดแล้วนะครับ ครับสายยางที่เราเตรียมไว้นะครับ สอดมาจากห้องเครื่องนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันเลยนะครับ อันนี้ซื้อมา3กระปุกนะครับ กระปุกละ170 บาทครับ ซื้อที่ศูนย์นะครับ สายยางอาจจะยาวไปหน่อยครับ ดูข้างล่างด้วยนะครับ ว่าท่อหลุดออกจากรูหรือเปล่านะครับ อันนี้ซื้อมา3กระปุกนะครับ กระปุกละ170 บาทครับ ซื้อที่ศูนย์นะครับ สายยางอาจจะยาวไปหน่อยครับ ดูข้างล่างด้วยนะครับ ว่าท่อหลุดออกจากรูหรือเปล่าครับ ใช้ประมาณ3กระปุกพอดีครับ
ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับลูกบ้าน เรื่องด้วยนะครับ ขอประชาสัมพันธ์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับกิจกรรมวันแม่นะครับ ขออนุญาต
ก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ จนล้นรูเติมนะครับ ใส่ยางเล็กครับอาจจะลงช้านะครับ นี่ครับเป็นน้ำมันเกียร์ของศูนย์นะครับ SAE 75W FE นะครับ ชนิดสังเคราะห์แท้นะครับ กระปุกละ750 บาทครับ ใช้3กระปุกครับสำหรับเครื่อง 2.2 นะครับ กระปุกละ1ลิตรครับผม เติมไปเลยครับ สายยาวไปหน่อยครับไม่อยากตัดเสียดายครับ หมดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างล่างอีกทีนึงครับว่ามัน ล้นหรือยังนะครับ นี่ครับเราก็เติมน้ำมันมาจนเต็มนะครับ ในระดับที่ ตามที่เรากำหนดแล้วนะครับ จนล้นรูเติมแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวทำการไขสกรูปิดเข้าตำแหน่งเดิมเลยครับ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แมนนวลนะครับรถยนต์ฟอร์ดเรนเจอร์เครื่อง 2.2 ครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่ครับมาดูสีน้ำมันเกียร์ครับ รถยนต์ 12 ปีนะครับเพิ่งถ่ายน้ำมันเกียร์ครับ จากแดงจนจะกลายเป็นสีดำแล้วนะครับ ครับน้ำมันเกียร์ที่ใช้ไปนะครับ เกือบ3กระปุกนะครับ เกือบ3ลิตรนะครับ จะเหลืออยู่ประมาณนิดนึงครับ น่าจะประมาณ 2.8 ครับ ที่ใช้ไปนะครับ โอเคครับ